มีแม่บ้านคนหนึ่งเพิ่งถูพื้นเสร็จแต่เธอสังเกตเห็นคราบกาแฟอยู่หน้าห้องเจ้านาย แม้จะพยายามเช็ดอย่างไรคราบก็ไม่ยอมหายเธอเริ่มรู้สึกท้อใจจนแทบจะร้องไห้ ในจังหวะนั้นเองผู้หญิงคนหนึ่งจากกลุ่มผู้สมัครเดินเข้ามาและแนะนำว่าลองใช้เจลล้างมือดูสิ พวกเธอช่วยกันขัดคราบอย่างตั้งใจจนคราบหายไปหมดและพูดคุยกันอย่างถูกคอกัน ผู้สมัครคนอื่นๆหัวเราะและพูดล้อว่าเธอน่าจะสมัครเป็นแม่บ้านมากกว่างานนี้นะ เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงผู้สมัครถูกเรียกเข้าสัมภาษณ์ครบจนเหลือแต่เธอที่ยังคงนั่งรอ แม่บ้านกลับมาเจอเธออีกครั้งและแนะนำให้กลับบ้านเพราะการสัมภาษณ์จบแล้ว ไม่เป็นไรค่ะหนูรอได้ ไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่ออกมาบอกว่าขอโทษด้วยค่ะวันนี้จบแล้วต้องกลับมาใหม่พรุ่งนี้นะคะ เธอสัญญาว่าจะกลับมาอีกแต่ระหว่างทางกลับบ้านเธอร้องไห้อย่างหนักเพราะรู้ว่าคงหมดโอกาสแล้ว แต่เธอก็กลับมาในวันถัดไป ผู้จัดการบอกว่าคุณได้งานแล้วโดยไม่ต้องสัมภาษณ์ คุณคือแม่บ้านคนเมื่อวาน ใช่แล้วฉันปลอมตัวเพราะอยากเห็นตัวตนที่แท้จริงของทุกคนที่มาสัมภาษณ์ และคุณได้แสดงให้เห็นถึงน้ำใจในตอนที่ไม่มีใครมองเห็นคุณคือคนที่เหมาะสมกับงานนี้อย่างแท้จริง ฝากกดติดตามช่องเล่าทุกเรื่องด้วยนะคะ